เปิดโลกการลงทุนโดย
ธนาคาร CIMB ไทย มหกรรมการเงิน Money Expo เชียงใหม่ ไทยออยล์
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแพน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะ
ค่ะวันนี้คุณแพนสดใสมาเลยนะคะเมื่อคืนนี้ก็มีการประกาศนะคะผลการประชุมของทางเฟดแล้วก็ทำให้ตลาดหุ้นทั่วโลกในเวลานี้เหมือนว่าจะปั่นป่วนเหมือนกันนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะสิ่งหนึ่งนะคะที่นักลงทุนติดตามกันนะคะก็คือถ้อยแถลงของเฟดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาค่ะเราก็คงจะทราบกันสักประมาณหลังเที่ยงคืนนะคะโดยเป็นไปตามคาดค่ะเฟดนั้นตัดสินใจนะคะที่จะยุติโครงการรับซื้อหรือว่าโครงการซื้อสินทรัพย์นั่นก็คือมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจหรือว่า
ค่ะ
QE3 นะคะที่ดำเนินการมาต่อเนื่องนะคะ6ปีด้วยกันมาในปีนี้ค่ะตัดสินใจปรับลดลงเรียบร้อยแล้วนะคะหลังจากที่เห็นสัญญาณว่าการเติบโตของเศรษฐกิจและอัตราการฟื้นตัวของอัตราการจ้างงานและแรงงานของสหรัฐนั้นมีทิศทางของความมีเสถียรภาพมากยิ่งขึ้นแต่อย่างไรก็ตามค่ะสิ่งหนึ่งที่ยังถือว่าเป็นภาพที่ดีนะคะนั่นก็คือทิศทางของอัตราดอกเบี้ยค่ะที่ยังคงให้คำมั่นสัญญานะคะว่าจะยังคงทรงตัวอยู่ในระดับต่ำที่ 0 ถึง 0.25% นะคะไปอีกสักระยะหนึ่งค่ะซึ่งตลาดนั้นก็มีการคาดการณ์กันนะคะว่าน่าจะเกิดขึ้นสำหรับการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนั้นประมาณกลางปี 2558 บรรยากาศการลงทุนในทิศทางของตลาดเอเชียเช้าวันนี้ก็ขานรับในประเด็นดังกล่าวแตกต่างกันไปค่ะแต่ละตลาดนั้นปรับตัวได้ค่อนข้างเล็กน้อยนะคะโดยที่ถ้าไปมองถึงทิศทางที่มีผลมากที่สุดนั่นก็คือทิศทางของราคาทองคำนั่นเองปรากฏว่าราคาทองคำนั้นนะคะเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาปรับลดลงไปสักประมาณ 0.35% 4 เหรียญกว่าๆนะคะปรากฏว่ามาในช่วงเช้าวันนี้ในตลาดหุ้นฮ่องกงเองนะคะตลาดทองคำฮ่องกงก็ปรับตัวลดลงไป148 ดอลลาร์ฮ่องกงในขณะที่ถ้าหากว่ามองไปที่ตลาดโคเม็กซ์เองนะคะราคาทองคำนั้นปรับลดลงไปประมาณ12เหรียญค่ะลงมายืนอยู่ที่ 1,212 เหรียญกับอีก80 เซนต์นะคะบรรยากาศดังกล่าวนั้นก็ส่งผลต่อทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนด้วยเช่นเดียวกันนะคะพอพูดคุยถึงเรื่องราวของอัตราแลกเปลี่ยนเดี๋ยวมาอัปเดตกันค่ะแต่ว่ามีประเด็นความน่าสนใจในเรื่องนี้นะคะหลังจากที่เมื่อวันอังคารที่ผ่านมาสิงคโปร์นั้นมีการอนุญาตนะคะให้สามารถที่จะแลกเปลี่ยนระหว่างเงินสกุลดอลลาร์สิงคโปร์กับเงินหยวนได้โดยตรงประเด็นนี้จะมีผลกระทบอย่างไรกันบ้างค่ะไปพูดคุยกันนะคะจากทางด้านของคุณยศพลแสงนินค่ะรองผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์หลักทรัพย์จาก UOB Kay Hian ประเทศไทยค่ะสวัสดีค่ะคุณยศพลค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะจากประเด็นดังกล่าวนะคะเรื่องของความที่สามารถที่จะไปแลกเงินดอลลาร์สิงคโปร์นะคะกับเงินหยวนฮ่องกงกับเงินหยวนของจีนเองเนี่ยนะคะสามารถแลกได้โดยตรงตรงนี้เนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแล้วก็จะมีผลอย่างไรบ้างคะ
ครับจริงๆประเทศจีนกับสิงคโปร์ถือว่ามีความสัมพันธ์กันค่อนข้างมากอยู่แล้วนะครับ
ค่ะ
นอกจากเรื่องภาษาและวัฒนธรรมแล้วเนี่ยประเทศจีนเป็นผู้ค้าขายระหว่างประเทศเป็นอันดับที่หนึ่งของสิงคโปร์เลยนะครับส่วนประเทศสิงคโปร์ก็เป็นผู้เข้าไปลงทุนเป็นอันดับที่หนึ่งของประเทศจีนเช่นกันนะครับดังนั้นการเริ่มระบบแลกเปลี่ยนเงินตราโดยตรงเนี่ย ระหว่างเงินหยวนกับสิงคโปร์ดอลลาร์นะครับอันนี้จะยิ่งช่วยเพิ่มความสัมพันธ์ระหว่างประเทศจีนและสิงคโปร์ในแง่ของการค้าขายระหว่างประเทศเพราะว่า
ค่ะ
สมัยก่อนเนี่ยประเทศที่ บริษัทต่างๆนะครับที่ทำธุรกิจส่งออกระหว่างจีนและสิงคโปร์ก็ต้องแลกเปลี่ยนเงินเป็นเงินดอลลาร์สหรัฐก่อนนะครับแล้ว ค่อยเปลี่ยนเป็นเงินหยวนหรือว่าสิงคโปร์ดอลลาร์แต่ว่าต่อจากนี้ไปก็สามารถแลกเปลี่ยนเงินหยวนและสิงคโปร์ดอลลาร์ได้โดยตรงก็ทำให้ลดค่าแลกเปลี่ยนเงินตรานะครับแล้วก็ทำให้การค้าขายระหว่างประเทศนั้นง่ายขึ้นระหว่างสองประเทศนี้นะครับ
ค่ะแน่นอนว่าช่วยลดความผันผวนด้านอัตราแลกเปลี่ยนนะคะแล้วก็ส่วนต่างที่อาจจะเสียไปแต่ในส่วนหนึ่งค่ะความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาเรื่องของ US ดอลลาร์นะคะกับทางด้านของสิงคโปร์นั้นจะเปลี่ยนแปลงไปด้วยหรือเปล่าคะ
ก็ไม่น้อยลงนะครับเพราะว่าสหรัฐเนี่ยยังคงเป็นยักษ์ใหญ่ในแง่ของการค้าขายกับจีนและสิงคโปร์และเงินดอลก็ยังคงมีความสำคัญอย่างมากอยู่นะครับดังนั้นความสัมพันธ์ของทั้งสองประเทศก็ กับสหรัฐเนี่ยก็ไม่ได้รับผลกระทบมากนักจากสิ่งนี้นะครับ
ค่ะถ้าเราประเมินทิศทางในลักษณะแบบนี้แล้วนะคะหลายๆคนนั้นก็อยากจะติดตามค่ะเวลาที่มีการแลกเปลี่ยนได้โดยตรงแบบนี้มันจะส่งผลต่อบริษัทที่เดิมทีเคยใช้เงินดอลลาร์สหรัฐหรือว่าผู้บริโภคต่างๆด้วยหรือเปล่าคะ
ครับแน่นอนครับ อย่างพวกธนาคารต่างๆนะครับอย่าง UOB OCBC และ DBS นะครับในสิงคโปร์เนี่ยก็จะได้ประโยชน์อย่างแน่นอนเพราะว่าจะสามารถออกสินค้าใหม่ๆเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนเงินหยวนและสิงคโปร์ได้แล้วก็ทำให้ได้ค่าธรรมเนียมจากลูกค้ามากขึ้นนะครับส่วนผู้ที่ได้ประโยชน์โดยตรงก็คือนักท่องเที่ยวนักลงทุนและผู้ค้าต่างๆที่ต้องดีลระหว่างสิงคโปร์กับจีนก็จะสามารถทำ transaction ต่างๆได้สะดวกขึ้นแล้วก็ลดค่าใช้จ่ายจากอัตราแลกเปลี่ยนลงอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะได้เลยค่ะวันนี้ขอบพระคุณมากนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะก็ถือว่าเทรนด์นี้นะคะเป็นเทรนด์ที่เกิดขึ้นทั่วโลกนะคะณปัจจุบันนี้ค่ะจีนพยายามที่จะให้มีการ swap นะคะหรือว่ามีการแลกเปลี่ยนอัตราแลกเปลี่ยนระหว่างเงินหยวนกับสกุลเงินต่างๆโดยตรงมากยิ่งขึ้นนะคะส่วนหนึ่งแล้วก็จะเพิ่มบทบาทค่ะในเรื่องของการใช้เงินสกุลหยวนให้มากยิ่งขึ้นแล้วก็ไปจัดตั้งศูนย์กลางทางการเงินนะคะที่สามารถที่จะแลกเปลี่ยนในเรื่องของอัตราเงินหยวนนั้นได้โดยตรงในประเทศต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะซึ่งประเทศไทยเองนะคะก็ให้การสนับสนุนในเรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งแล้วก็จะช่วยลดความผันผวนที่อาจจะเป็นส่วนกลางเวลาที่เราไปแลกเป็นเงินบาทนะคะไปเป็นดอลลาร์ไปเป็นหยวนนะคะก็จะลดส่วนต่างตรงนี้ให้มีผลขาดทุนน้อยลงหรือว่ามีกำไรเพิ่มขึ้นนั่นเองค่ะส่วนใครนะคะที่มองเข้ามาในทิศทางของอัตราแลกเปลี่ยนเงินบาทในสกุลบ้านเรานี่นะคะกับภูมิภาคเอเชียจะเห็นได้ว่าพอเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเฟดตัดสินใจอย่างนั้นนะคะส่งผลทำให้ค่าเงินดอลลาร์สหรัฐนั้นมีทิศทางของการแข็งค่าขึ้นค่ะแน่นอนว่าเงินในสกุลภูมิภาคเอเชียนั้นก็มีทิศทางของการอ่อนค่าลงเปิดตลาดเช้าวันนี้นะคะเงินบาทนั้นเปิดตลาดที่ 32 บาท 55 สตางค์ถึง 56 สตางค์ค่ะโดยที่ประเด็นนั้นคงต้องจับตามองนะคะว่านักลงทุนต่างชาติเนี่ยจะมีทิศทางของการขายสุทธิในตลาดหุ้นไทยอย่างต่อเนื่องหรือไม่แต่อย่างไรก็ตามนะคะสิ่งหนึ่งที่เห็นได้ค่อนข้างชัดค่ะนั่นก็คือทิศทางของตลาดหุ้นไทยในเช้าวันนี้นะคะยังสามารถที่จะยืนอยู่ในแดนบวกล่าสุดอยู่สักประมาณ 1,566 จุดนะคะ โดยยังสามารถที่จะปรับตัวเพิ่มขึ้นค่ะ ช่วงนี้อาจจะต้องรอปัจจัยใหม่ๆเข้ามาเพิ่มเติม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการประกาศผลประกอบการของบริษัทจดทะเบียนนะคะ ส่วนใครที่บอกว่าเอ๊ะถ้ามองทิศทางของวันนี้กรอบแนวรับแนวต้านนะคะ มองไว้อย่างไรบ้าง บริษัทหลักทรัพย์บัวหลวงค่ะ ให้แนวรับเอาไว้นะคะ 1,556 จุด แนวรับถัดไปนะคะอยู่ที่ 1,540 จุด และก็แนวต้านค่ะ 1,570 และ 1,580 จุดค่ะ ส่วนใครที่อยากจะติดตามนะคะ การประเมินมุมมองที่น่าสนใจเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนนะคะ ตอนนี้มองทิศทางของตลาดหุ้นไทยนะคะ ก็มีสินทรัพย์ที่หลากหลายค่ะ หนึ่งในนั้นก็คือกองทุน ETF นะคะ ความน่าสนใจนั้นมีความน่าสนใจในการลงทุนอย่างไร ไปติดตามได้ในรายงานพิเศษค่ะ
อยากออมเงินอยากเล่นหุ้นกลัวความเสี่ยงเงินมีน้อย ปัจจัยข้อจำกัดของคนส่วนใหญ่ที่ทำให้ไม่กล้าลงทุนกับสินทรัพย์เสี่ยงใดๆ แล้วนำเงินฝากใส่บัญชีออมทรัพย์ รอดอกเบี้ยเพียงน้อยนิด ซึ่งไม่คุ้มค่ากับตัวเลขเงินเฟ้อในปัจจุบัน ถึงเวลาแล้วค่ะที่จะขยายเงินออมด้วยการลงทุนอย่างชาญฉลาดกับกองทุน ETF
สำหรับนักลงทุนที่ต้องการกระจายความเสี่ยงนะแต่ว่ามีเม็ดเงินลงทุนที่ไม่มากนะถ้าเราต้องการซื้อกลุ่ม sector โดย sector หนึ่งเนี่ยก็ประกอบด้วยหุ้นหลาย ๆ ตัว อาจจะ 20-30 ตัว แต่ด้วยเม็ดเงินลงทุนที่จำกัดเนี่ยแต่เราต้องการ diversify นะแทนที่จะไปโฟกัสในหุ้นตัวใดตัวหนึ่ง ซึ่งบางทีการ pick หุ้นเป็นรายตัวเนี่ยอาจจะไม่ถูกตัวก็ได้ หรือบางทีอาจจะเจ็บตัวด้วยซ้ำไปนะการลงทุนใน ETF เนี่ยมันก็เหมือนกับมองแนวโน้มของ industry ของอุตสาหกรรมทั้งหมด แล้วก็ position ลงตรงจุดใดจุดหนึ่ง โดยไม่จำเป็นต้องมาเสียเวลาเลือกหุ้นรายตัวครับผม
ETF ย่อมาจาก Exchange Trade Fund หมายถึงกองทุนเปิดที่จดทะเบียนและสามารถซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์ ได้เสมือนการซื้อขายหุ้นตัวหนึ่ง โดย ETF จะมีลักษณะคล้ายกับกองทุนรวมทั่วไป ไม่ว่าจะเป็นการที่มีผู้บริหารกองทุนมืออาชีพคอยดูแลคัดสรรสินทรัพย์ หรือหุ้นที่น่าสนใจ มากระจายในพอร์ตกองทุน พร้อมการบริหารอย่างเป็นระบบ ใช้เงินลงทุนน้อยซื้อขายได้ตลอดทั้งวัน
คือ ETF เนี่ยต้องเข้าใจก่อนเป็นการลงทุนลักษณะของ passive เนี่ยคือล้อไปตาม index ของดัชนีกลุ่มอุตสาหกรรมนั้นๆ ฉะนั้นเนี่ยจะให้outperform แบบว่าหวือหวาเหมือนกับการลงทุนหุ้นรายตัวเนี่ยก็อาจจะไม่ใช่ คือเราอาจจะใช้ ETF ของ sector พวกนี้เป็นลักษณะของ sector rotation ในการปรับ position ที่มันรวดเร็วได้ เราก็จะได้ exposure ของทั้ง sector นะ
เงินลงทุนต่ำเพียง 1,000 บาทก็สามารถลงทุนใน ETF ได้ค่ะ และสามารถเลือกหุ้นเซ็ต50 เซ็ต100 หรือจะทองกองทุนต่างประเทศก็ขึ้นอยู่กับความสนใจของนักลงทุน
ข้อดีมาก ๆ ในประเทศไทยคือกองทุน ETF เนี่ยมีให้เลือกหลากหลาย ตั้งแต่กองทุนที่อ้างอิงกับดัชนีเซ็ต50นะครับคือผลตอบแทนเหมือนเซ็ต50เป๊ะ อ้างอิงผลตอบแทนของเซ็ต100อ้างอิงของผลตอบแทนของราคาทองคำอ้างอิงผลตอบแทนของกองทุนในต่างประเทศ หรือหุ้นในต่างประเทศก็สามารถทำได้ อันนี้ก็เลยมองว่านักลงทุนโอกาสใช้ ETF ในการจัดสัดส่วนการลงทุนเนี่ยก็ถือเป็นเครื่องมือที่ดี แต่ว่าก็ต้องเข้าใจนิดนึงว่าแต่ละ ETF มันมีข้อต่างกันนะครับก็ต้องดูนิดนึงว่าแต่ละไส้ในเป็นอย่างไร
แม้ข้อดีของ ETF จะมากมายแค่ไหนก็ตาม แต่สุดท้ายการลงทุนย่อมมีความเสี่ยงค่ะ ดังนั้นจึงควรศึกษารายละเอียดการลงทุนของกอง ETF ที่ต้องการ เพื่อดูแนวโน้ม โอกาสการสร้างกำไร และทิศทางการเคลื่อนไหวของราคาในอนาคต เป็นข้อมูลประกอบการตัดสินใจลงทุนค่ะ
ค่ะถือว่าเป็นตัวแทนนะคะรูปแบบของกองทุนที่สามารถซื้อขายได้แบบเรียลไทม์นะคะข้อดีมันอยู่ตรงนี้เลยล่ะค่ะไม่จำเป็นที่จะต้องรอสรุปสิ้นวันนะคะแล้วก็ไปซื้อขายกันก่อนเวลา 15:30 น.เหมือนกองทุนประเภทอื่นๆนะคะสามารถที่จะไปดูว่าไส้ในของแต่ละกองทุน ETF นะคะมีรายละเอียดในการลงทุนอย่างไรกันบ้างนะคะส่วนใหญ่แล้วก็จะมีการลงทุนกระจายไปค่ะในหุ้นกลุ่มต่างๆนะคะของตลาดหุ้นไทยไม่ว่าจะเป็นกลุ่มธนาคารกลุ่มพลังงานกลุ่มสื่อสารนะคะหรือว่าใครอยากจะลงทุนใน ETF ที่เป็นรูปแบบของทองคำก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันค่ะส่วนใครนะคะที่อยากจะติดตามเรื่องราวของการลงทุนนะคะแล้วก็อยากจะรับทราบความเป็นมาที่สัปดาห์นี้เราปูพื้นเกี่ยวกับเรื่องของตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยนะคะวันนี้เราจะไปดูกันสิว่าที่ตั้งนะคะที่เริ่มแรกเดิมทีนั้นตลาดหุ้นไทยก่อกำเนิดที่ใดค่ะใน AEC Tips ค่ะ
ตลอด 39 ปีที่ตลาดหลักทรัพย์ก่อตั้งขึ้นมาในประเทศไทยค่ะ มีการย้ายที่ทำการมาแล้วถึง 3 ครั้งค่ะ ในปี 2518 ประเทศไทยมีการเปิดตลาดซื้อขายหลักทรัพย์ครั้งแรกที่ชั้น 4 ศูนย์การค้าสยามเซ็นเตอร์ ถัดมาอีก 8 ปีตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยย้ายที่ทำการมาอยู่ที่อาคารสินธรถนนวิทยุ และหลังจากผ่านวิกฤตทางการเงินในเอเชียและต้มยำกุ้งมาได้ ในปี 2541 ตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยย้ายที่ทำการมาอยู่ที่อาคารตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยถนนรัชดาภิเษกใกล้ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ซึ่งเป็นอาคารสำนักงานของตนเองมาจนถึงปัจจุบันค่ะ ในอีก 1-2 ปีข้างหน้าค่ะ ทางตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยวางแผนจะย้ายที่ทำการอีกครั้ง ไปอยู่บนถนนรัชดาภิเษกใกล้สถานีรถไฟฟ้า MRT ศูนย์วัฒนธรรมค่ะ
ทิ้งท้ายกันด้วยข่าวดีนะคะธนาคารโลกค่ะได้จัดอันดับให้ประเทศไทยนะคะเป็นประเทศที่น่าลงทุนอันดับที่ 26 ขยับเพิ่มขึ้นนะคะจากปีก่อนหน้า 2 อันดับด้วยกันค่ะส่วนสิงคโปร์นั้นยังครองแชมป์ค่ะปีนี้
ค่ะก็เป็นข่าวดีของประเทศไทยเราค่ะวันนี้ขอบคุณคุณแพนมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ